ก็กลับสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะเพิ่มยอดแชร์บน Facebook กันนั่นเองนะผมใครที่ยอดแชร์น้อยๆนะผมหรือว่าอยากจะเพิ่มนะครับผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะผม ตามผมมาในเคมยูเชียนะครับ หน้าตาผู้ให้การเคมยูเชียก็เป็นประมาณนี้เลยผมใครที่เคยสมัครการใช้งานแล้วผมให้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครการใช้งานผมตรงนี้ให้กดสีเขียวตรงนี้ได้นะครับผม อ่าหน้าสมัครการใช้งานผมตรงนี้ลงชื่อผู้ใช้นะผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านครับผมรหัสผ่านยืนยันผมตรงนี้สำคัญนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมมามาตรงนี้ด้วยนะครับผมติ๊กให้ด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างได้เลยนะครับผม อ่าแต่ถ้าใครมี Gmail อยู่แล้วนะครับผมหรือว่าอีเมลอยู่แล้วนะครับผมก็กดล็อกอินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะผมหน้าสมัครการใช้งานครีมยูเชียนะครับเอาของผมก็มีลงชื่อก็ใช้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวขอกดลงชื่อก็ใช้เลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ ครับผมกดลงชื่อก็ใช้มานะผมแพลตฟอร์มด้านไหนก็มีประมาณนี้เลยผมก็จะมี Facebook นะผม Instagram นะผม YouTube นะผมแล้วก็ TikTok นะผมและอื่นๆนะครับแล้ววันนี้นะผมวันนี้เราก็จะเพิ่ม ยอดแชร์บน Facebook กันนั่นเองนะผมกดที่ Facebook เลยนะครับ ส่วนหมวดหมู่นะผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณเลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยนะผมไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับเอาวันนี้ผมจะเพิ่มยอดแชร์นะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมแชร์โพสนะครับส่วนบริการนะผมบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยนะครับผมเอาขอเลือกไปแรกแล้วกันนะครับ อ่ะส่วนลิงก์นะผมลิงก์คุณก็ไปกรอบที่คุณจะเพิ่มได้เลยนะผมคือทั้งหมดนี้นะครับ ก็วางครับผมเป็นเสร็จสิ้นแล้วผมส่วนจำนวนนะผมจำนวนคุณเลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยนะครับอ่ะขอเลือกไปร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะเขาจะลงค่าเวลาเฉลี่ยมาให้นะผมนะค่าใช้จ่ายมาแล้วผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะผมแต่ถ้าใครยังไม่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ผมก็มีรายละเอียดทางด้านขวามาอ่านก่อนได้นะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับ จะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ เอาผมกดสั่งซื้อเสร็จแล้วผมตรงนี้ได้รับการสั่งซื้อแล้วผมไปหน้าแถบเขียวๆตรงนี้ผมก็ไม่ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ให้รอสักครู่นะครับผมระหว่างรอตรงนี้ผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่านะผมยังใช้ประวัติการซื้อเรานะครับ อ่าประวัติการซื้อเราผมก็มีทั้งเลขดีของเราผมลิงก์ของเราผมเขียนว่ารอดำเนินการผมตรงนี้ให้รอสักครู่นะครับอ่าไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราดีกว่านะครับ อ่าแพลตฟอร์มการเติมเงินของเรามีสามหลักๆนะผมตรงนี้มีทางพร้อมเพย์นะครับผมแล้ว TrueMoney Wallet และผมและคริปโตนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยเติมเงินตรงนี้ผมก็มีคำแนะนำด้านล่างมาอ่านก่อนได้นะผมตรงนี้นะครับผมอ่าก็มีสามอันเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผมแล้วค่อยกดย้อนเงินเติมไปด้านล่างตรงนี้นะครับอ่าประมาณนี้ ส่วนเพื่อนคนไหนนะผมอยากติดต่อแอดมินนะผมหรือเว็บช้าหรืออะไรอย่างนี้ผมก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ การติดต่อแอดมินนะผมติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับผมหรือ add ไลน์ไปก็ได้นะครับหรือว่าสแกนไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้ครับผม อ่าส่วนตัวช่วยเหลือนะผมก็จะมีทั้งบทหมู่นะผมแจ้งปัญหาผมแล้วก็เลขออเดอร์นะครับแล้วก็ความครับผมอ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมการติดต่อแอดมินนะครับอ่าแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับผม อ่าตอนนี้ยอดแชร์ผมก็มีแค่ยี่สิบสี่เองนะครับผมจะขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมว่ายอดแชร์ผมจะเพิ่มไหมนะครับ ถ้ารีไปแล้วนะผมยอดแชร์ผมจะไม่เพิ่มมาผมจะขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผมจะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ เอาครับผมหลังจากผมตัดภาพมาผมตอนนี้ยอดแชร์ผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยนะผมเป็นร้อยสามสิบสองเลยแล้วผมตรงนี้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้เลยผมก็อาจจะมีแถมให้ด้วยผมเล็กๆน้อยๆนะผมทางแอปนะครับผมที่แถมมาให้นะผมประมาณนี้นะครับขอบคุณเลยที่ใจดีมากๆเลยครับผมตรงนี้ก็ประมาณนี้ผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วผมกลับมาที่เดิมกันดีกว่านะครับ อ่าหน้าการติดต่อมีตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยนะผมแต่เพื่อนคนไหนผมสนใจนะผมอยากทำตามแบบนี้นะครับก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าหน้าแนะนำเพื่อนตรงนี้ผมก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์กับเพื่อนๆของคุณได้เลยนะผมถ้าเพื่อนของคุณนะผมเติมเงินขั้นต่ำหรือสมัครขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปตรงนี้นะครับเลยได้ค่าอัตราคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่าก็เป็นประมาณนี้นะผมน่าแนะนำเพื่อนนะครับอ่าแล้วก่อนจบคลิปนี้ผมผมมีแนะนำอีกอันนึงนะผมก็คือซีรีส์หนังจีนนะครับ อ่าซีรีส์หนังจีนนะผมตรงนี้จะเปิดให้ดูก็ต่อเมื่อนะผมคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำห้าร้อยบาทขึ้นไปนะผมก็จะเปิดให้ดูฟรีนะผมตรงนี้มากกว่าสามร้อยแปดสิบเอ็ดเรื่องเลยนะครับผมอ่ามีภาคไทยซับไทยนะผมประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบซีรีส์หรือเป็นแฟนซีรีส์หนังจีนก็มาดูกันได้นะผมตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ เอาละคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมตรงนี้ กลับลาแล้วผมขอบคุณครับ